เอาใจคนชอบเที่ยวเที่ยวแบบไหน เที่ยวแบบวิถีพุทธเนาะวิถีพุทธเราก็จะเป็นเที่ยวในเชิงทำบุญ พอเรามาทำบุญแล้วเราก็จะได้ความสุขกายและสบายใจ ทีนี้เราได้ความสุขกายสบายใจ เราจะมาขอพร ขอพรจากพญานาคราช พญานาคราชคือปู่นิลกาลนาคราชเนาะเราก็จะขอพลัง ขอบารมีเนาะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้ชีวิตเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรือง อย่าติดขัดด้วยอำนาจของปู่นิลกาลนาคราช ด้วยอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่สถิตณวัดเกาะขาววนารามเนาะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดอำนาจวาสนาเปิดการงานการเงิน ให้เจริญรุ่งเรือง อย่าติดอย่าขัดเนาะขอให้สำเร็จในบัดดล นี่คือปู่นิลกาลนาคราช และแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ซึ่งมีความงดงามจึงอยากจะเชิญนักท่องเที่ยวเนาะผู้ที่ว่างจากหน้าที่การงานเนาะว่างจากสิ่ง <coughs> ที่เป็นอุปสรรคสิ่งที่ทำให้ติดขัด ว่างจากสิ่งที่ทำให้เป็นทุกข์แล้วมาชื่นชมกับบรรยากาศ บรรยากาศภายในวัดซึ่งเป็นอะไรที่ร่มรื่นสัปปายะเนาะเขาเรียกว่าสัปปายะแดนธรรม วัดกกขาวนาราม ที่นี่ที่เดียวที่พญานาคสวยมากเนาะ